สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันที่ 8 นะคะ เดือนธันวาคม พศ 2568 ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่เวลา 9 นาฬิกานะคะ กับอีก 3 นาที ถือโอกาสถ่ายคลิปวิดีโอต้นพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนะคะ ให้พี่ๆได้รับชมกัน เนื่องจากว่าวันนี้ก็เป็นรอบจะส่ง ก็เลยมาตัดท่อนพันธุ์หญ้านะคะ เพื่อเตรียมจะส่ง สำหรับท่อนพันธุ์หญ้าที่ปลูกนะคะ เพื่อทำต้นพันธุ์ทางสวนก็จะให้มีขนาดค่อนข้างที่จะยาวเลย เพราะว่าเราจะสับท่อนพันธุ์นะคะ เพื่อเตรียมจะส่ง เป็นหญ้าเลี้ยงสัตว์นะคะที่ถือว่ามีโปรตีนสูงสำหรับหญ้าหวานอิสราเอล ในเรื่องของการปลูกนะคะ ตัวนี้ถือว่าปลูกง่ายแล้วก็โตเร็ว เมื่อเราปลูกแล้วนะคะ ยิ่งสับต้น หรือว่าตัดท่อนพันธุ์ออกนะคะ ก็จะทำให้เราได้ยอดใหม่ที่เยอะเพิ่มมากขึ้น กาบหุ้มใบของเขาค่อนข้างเยอะนะคะ สังเกตว่าเขาจะเป็นต้นถี่ๆ แล้วก็เลยทำให้ดูเปลือกค่อนข้างเยอะเลย ยอดยังเขียวอยู่นะคะ สำหรับท่อนพันธุ์หญ้านะคะ ท่านใดที่สนใจเพื่อนำไปปลูกก็ทักมาพูดคุยสอบถามกับเราได้นะคะ หรือว่ามีข้อมูลสอบถามเกี่ยวกับหญ้าตัวอื่นของทางสวนนะคะ ก็ทักมาได้อีกเช่นกัน ก็จะมีเป็นหญ้าเนเปียนรกจักรพรรดิที่พร้อมในการจะส่งค่ะ ช่วงนี้ถือว่ามีพี่ๆหลายท่านนะคะ สนใจในเรื่องของท่อนพันธุ์หญ้าไปปลูกก็เยอะเลย ในเรื่องของการปลูกต้นไม้ในช่วงนี้ก็ถือว่ามีในเรื่องของการจะส่งต้นไผ่ของทางสวนนะคะ แล้วก็จะส่งท่อนพันธุ์หญ้าก็มีเข้ามาเรื่อยๆเลยหญ้าปลูกเลี้ยงสัตว์ค่ะ สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่สามารถเลี้ยงได้นะคะ ตัวนี้เป็ดไก่ชอบมาก สนใจในเรื่องของท่อนพันธุ์ปลูกนะคะ ทักมาพูดคุยสอบถามได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 รับชมคลิปวิดีโอของทางสวนได้นะคะ ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ